กลับมาช่วงนี้อยู่กับเราสามคนนะครับกับช่วงเป็นปากเป็นเสียงครับ
เป็นปากให้คนร้องเรียน
เป็นเสียงให้คนทำความดีค่ะ
ครับเรื่องร้องเรียนวันนี้เป็นเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านชุมชนหัวสนามบินจังหวัดตรังนะครับหลายสิบครอบครัว บอกว่าบ้านเนี่ยอยู่ใกล้สนามบินตรังตอนนี้ได้รับผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือนของเครื่องบินที่ขึ้นลงวันละสิบเที่ยวนะครับส่งผลให้บ้านเนี่ย มีรอยแตกร้าวครับ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านของนางสมศรีเงินศรีนะครับอยู่ที่หมู่ที่สิบสองตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรัง เจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนมากเพราะว่าการขึ้นลงของเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินบินต่ำและก็ส่งเสียงดังทำให้ฝาบ้านเนี่ยร้าวหลังคารั่วเวลาฝนตกก็ต้องเอากะละมังมาวางรองน้ำจึงอยากเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เวนคืนพื้นที่ตรงนี้ครับไปฟังเสียงกันครับ
เข้ามาเร็วอะลูก คือเขาจะตั้งจุดนั้นจุดนั้นเขาเขาเขามาเขาเขามาเร็ว ค่ะไม่ใจไม่ใจว่าฉันจะบอกว่าตั้งตรงนี้นะตั้งตรงโน้นนั่นคือไม่จ่ายค่ะเลยก็คือว่าข้อความช่วยเหลือจากฐานชวนก็พอดีกับฐานชวนให้ฐานรอมาช่วยดูแลก็คือตอนนี้ฐานก็ไปดำเนินการแต่ฐานก็ติดต่ออยู่นะฐาน คณะวัติเข้าไปห้าที่พอดีฐานก็ส่งรูปมาให้ลูกสาวพอดีฐานมีลาอยู่กับลูกสาวก็ฐานก็ดูแล
ขณะที่นางนีกแก้วอายุ
ให้ได้
หกสิบหก ปีบอกว่าตอนนี้ตัวเองก็เดือดร้อนหนักมากค่ะ เพราะว่าการที่เครื่องบินขึ้นลงทำให้ฝาผนังบ้านและหลังคาแตกร้าว เนื่องจากว่าบ้านเนี่ยอยู่ติดริมรั้วสนามบิน ส่งผลกระทบอย่างหนัก หากมีโครงการปรับปรุงขยายสนามบินจะมีการเพิ่มเที่ยวบินด้วยเป็นวันละ สี่สิบ เที่ยว ซึ่งก็จะยิ่งเดือดร้อนหนักกว่านี้ค่ะ
ทาง
หน้าต่างนี่จะสั้นนิ่งๆๆแต่นี่เลย
เพราะว่า
ค่ะ
เบื้องไอ้ร่างค่าจะดังเลยลูก
แต่ที่สนามบินแต่คุณรู้กันไหมว่าคน
เดือดร้อนมากเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะ
ที่มารักของสนามบินคนเด็กใคร
ค่ะ มีหน่วยงานไหนให้การช่วยเหลือบ้างคะ
ถึงคุณรู้ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ก็เจอหนังเลี้ยวก็ได้ภรรยาไปจาก
ไม่มี
เคยเคยก็เคยก็ไปจ้างสนามบินว่าก็ไอ้
ก็ไปได้ ตอนทำเด็ก
ก็จะมีเบียร์ตอบเต้นนายมาซ่อมบ้านซ่อมไร
ๆที่แม่นาง
ซ่อมไปหลายครั้งเดี๋ยวก็กระช่วยเมื่อยก็ไม่ตั้งใจ
ฟังเสียงชาวบ้านไปแล้วไปฟังเสียงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันบ้างนะครับพันจ่าอากาศเอกเมืองชนวงสุวรรณผู้อำนวยการท่าอากาศยานตรังชี้แจงว่าตามที่กรมท่าอากาศยานได้ว่าจ้างเอกชนศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมท่าอากาศยานตรัง ทางกรมท่าอากาศยานเนี่ยมีโครงการพัฒนาโดยการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ ซึ่งจะรองรับผู้โดยสารได้ หนึ่งพันสองร้อย คนต่อชั่วโมง หรือคิดเป็นประมาณกว่า สาม ล้านคนต่อปีนะครับ โดยจะรายงานผลการตรวจสอบให้ทราบในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ก็ไม่กี่วันแล้วนะครับ
ครับ
และจะรายงานว่าพื้นที่บริเวณนี้ที่ชาวบ้านอ้างว่าได้รับผลกระทบเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการเวนคืนหรือไม่ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ครับ ไทม์ไลน์ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนถึง ยี่สิบแปด เมษายนนี้จะได้คำตอบที่ชัดเจนว่าพื้นที่นี้จะได้รับการเวนคืนหรือไม่ครับ
ครับตรวจสอบกันต่อไปนะครับคราวนี้พาไปที่ศรีสะเกษกันบ้างมีเรื่องที่หลายคนพูดถึงก็คือกรณีของหนุ่มใจบุญคนหนึ่งนะครับเปิดบ้านเป็นศูนย์ดูแลผู้ป่วยติดเตียงยากไร้แล้วก็ไม่มีญาตินะครับปรากฏว่าดูแลมาเก้าคนต่อมามีผู้ป่วยเสียชีวิตไปหนึ่งรายล่าสุดทางสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษนะครับให้เวลาสามสิบวันสั่งปิดศูนย์ดูแลผู้ป่วยแห่งนี้แล้วว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายชาวบ้านก็กลัวว่าจะนำเชื้อโรคมาสู่ชุมชนด้วยนะครับ จากกรณีของนายณัฐพงศ์ประศรีพัฒน์อายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชายใจบุญอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเปิดบ้านเป็นศูนย์ดูแลผู้ป่วยติดเตียงยากไร้และไม่มีญาตินะครับหลังจากมีผู้ป่วยเสียชีวิตไปหนึ่งรายล่าสุดคุณสมเกียรติสีขาวในอำเภอเมืองศรีสะเกษก็บอกว่าก่อนหน้านี้ทางอำเภอได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางชุมชนแล้วและกำลังดำเนินการหาทางออกในการแก้ไขปัญหาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ทั้งทางด้านกฎหมายสังคมและสิ่งแวดล้อมให้เข้าสู่กระบวนการที่ถูกต้องต่อไปนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นนะคะทางชุมชนบริเวณข้างเคียงก็หวั่นเกรงว่าจะเกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรคอาจนำอันตรายมาสู่ชุมชนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขยะติดเชื้อซึ่งชุมชนก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการดำเนินการในลักษณะดังกล่าวอีกทั้งยังไม่ถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายอีกด้วยค่ะ
ขณะที่ทางนายแพทย์วราวุฒิชื่นตานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษก็บอกนะครับว่ากรณีที่มีการเปิดศูนย์ผู้ป่วยยากไร้ศรีสะเกษถือว่าเข้าข่ายเป็นสถานพยาบาลต้องจดทะเบียนขออนุญาตในการจัดตั้งตามกฎหมายรวมถึงการดูแลผู้ป่วยต้องมีใบอนุญาตของผู้มีวิชาชีพนั้นจึงจะสามารถดำเนินการได้เบื้องต้นได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทำหนังสือแจ้งขอความร่วมมือไปยังศูนย์แห่งนี้ให้ยุติหรือหยุดดำเนินการภายในสามสิบวันและจะดำเนินการส่งต่อผู้ป่วยกลับคืนสู่โรงพยาบาลหรือญาติต่อไปครับ
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันบ้างค่ะเพราะว่ามีแฟนเพจ นิวสิบแปด ของเราส่งมาให้ดูแล้วก็พร้อมกับตั้งคำถามว่าแบบนี้ก็ได้หรือเพราะว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขับมาสวนไฟแดงเลยแล้วก็กลับรถแบบนี้เลยหวั่นเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุไปชมภาพนี้พร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ผู้ใช้ Facebook เขาก็นำคลิปนี้มาเผยแพร่จะเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์เนี่ยขับมากันเยอะแยะเลยนะคะเพราะว่าเขากำลังรถเนี่ยจอดติดสัญญาณไฟอยู่ที่บริเวณสามแยกมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองพัทยาตรงวัดบุญกัญจนาราม
ครับ
ขณะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไฟเขียว มีรถจักรยานยนต์หลายคันเลยค่ะ ใช้คำว่ามักง่ายเลยก็ได้ ตีโค้งวิ่งย้อนสอนสวนเลนมาเพื่อจะเข้าซอยสุขุมวิทพัทยา แปดสิบเก้า ซึ่งเป็นซอยที่อยู่ก่อนถึงไฟแดง ผู้ใช้ Facebook ท่านนี้เขาก็เลยสอบถามว่าการกระทำแบบนี้ผิดกฎหมายจราจรหรือไม่ หวั่นเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่ามาจากความมักง่ายของผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ที่เห็นแก่ความสะดวกสบายนะคะ แทนที่จะเสียเวลากลับรถไปยูเทิร์นซึ่งห่างออกจากไปจากที่นี่ไป สามร้อย เมตรเท่านั้น แต่ว่าลักไก่มาแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
ครับ หลังจบรายการของเรานะครับ ติดตามบันเทิงซอย สิบแปด กันต่อนะครับ
ใช่แล้วค่ะ รับชมนิวข่าวค่ำกันต่อเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ